คือเหมือนกินช็อกโกแลตแท่งเลยอะไรมันจะเข้มข้นขนาดนี้แล้วแต่เลยว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไปใส่ขวดแบบไหนเนาะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะแล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำดาร์กโกโก้บรรจุขวดขายกันค่ะ ซึ่งสูตรนี้นะคะกลมกล่อมเข้มข้นมากๆเลยรับรองได้เลยว่าเพื่อนๆจะต้องไม่เคยเจอสูตรที่เข้มข้นขนาดนี้มาก่อนนะคะ เราไม่ได้ใส่พวกนมข้นเลยรับรองว่ารสชาติไม่เหมือนใครเลยละค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาไปทำขายนะลูกค้าติดใจอย่างแน่นอนถ้าเกิดอยากรู้แล้วว่าทำยังไงกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ ทีนี้เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับวัตถุดิบหลักเลยนะครับเราจะใช้เป็นผงโกโก้ครับเข้มข้นเลยนะครับช็อกโกแลตบาร์หรือช็อกโกแลตเป็นกระดุมอย่างนี้นะครับน้ำตาลทรายผงครีมเทียมนะครับแล้วเดี๋ยวอัตราส่วนเราจะบอกไว้ข้างใต้คลิปนะครับแล้วทีนี้เรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับให้เราต้มน้ำร้อนเลยครับจำนวน6ลิตรนะครับพอน้ำเดือดประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปิดไฟได้เลยครับพอปิดไฟอย่างนี้เสร็จนะครับให้เราใส่ช็อกโกแลตของเราลงไปครับ แล้วก็คนให้ช็อกโกแลตละลายก่อนนะครับ คนให้ละลายเลยนะไม่ให้มีติดที่ปลายไม้เลยนะครับ พอช็อกโกแลตของเราละลายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปครับให้เราใส่ผงโกโก้ครับ แล้วก็คนให้ละลายอีกทีหนึ่งครับ พอเราคนโกโก้จนละลายเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับใส่น้ำตาลทรายครับ ความหวานเนี่ยตามใจชอบเลยนะครับ และอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราหมักไว้ข้ามคืนหรือว่าแช่เย็นไว้ข้ามคืนจะมีรสชาติที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับ พอน้ำตาลทรายละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาใส่ครีมเทียมแบบผงนะครับ ทยอยใส่ลงไปก่อนนะครับ พอเซตแรกเริ่มละลายหมดเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาใส่ชุดที่2เลยครับ แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆจนกว่าครีมเทียมของเราจะละลายนะครับ หลังจากที่เราผสมวิปครีมแล้วก็คนจนละลายเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราปิดฝาครับ ปิดฝาอย่างนี้เลยนะแล้วก็นำไปน็อกน้ำเย็นครับรอให้เขาเย็นตัวลงนะครับก็น่าจะใช้เวลาน็อกน้ำเย็นอยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมงครับแล้วอีก2ชั่วโมงเรามาเจอกันครับ และนี่คือน้ำโกโก้ของเราครับ ที่เราทำการน็อกน้ำแข็งไว้แล้วนะครับเป็นเวลาประมาณ2ชั่วโมง สีเข้มมากครับ เข้มสุดๆ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นการกรอกใส่ขวดแล้วนะครับตักใส่เหยือกก่อนนะครับ หลังจากที่เราตักใส่เหยือกมาเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เราก็มากรอกใส่ขวดได้เลยครับวันนี้เราจะใช้ขวดเป็นขนาด330 ml นะครับเสร็จแล้วเราก็เทกรอกไปได้เลยครับ พอเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาครับ ได้แล้วครับ1ขวดเนาะ แล้วเราก็กรอกไปเรื่อยๆได้เลยครับ จะเห็นได้นะครับว่าตัวน้ำโกโก้ของเรานี่แบบมีความเข้มข้นมากเลยนะครับ สีแบบ กลืนไปเลยนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กรอกใส่ขวดให้หมดเลยครับ
คุณผู้ชมดูสิคะ สีคือเข้มข้นมาก เกือบจะดำอยู่แล้วอะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะว่าจะเข้มข้นขนาดไหน คือแบบเอาตรงๆ เหมือนกินแบบพวกดาร์กช็อกโกแลตที่เป็นแบบเป็นแท่งๆเลยนะคะ คือรสชาติความรู้สึกกับเป็นแบบนั้นเลย แต่ว่ามันจะมีความมันๆเพิ่มขึ้นนะคะ มากกว่าเวลาเรากินพวกช็อกโกแลตแท่งนะ แต่ที่แน่ๆอย่างหนึ่งคือมันหอมมากๆ แล้วก็บอกเลยว่าไม่เคยเจอโกโก้หรือว่าพวกช็อกโกแลตเย็นที่เป็นรสชาติประมาณนี้เลย นี่ขนาดว่าเอาใส่น้ำแข็งนะคะ แต่ว่าเราก็ยังรู้สึกเลยว่ามันแบบเหมือนกินช็อกโกแลตแท่งเลยอ่ะ มันอะไรมันจะเข้มข้นขนาดนี้อ่ะ แล้วก็ไม่หวานเลยนะคะ เราไม่รู้สึกเลยว่ามันเลี่ยนหรือมีความหวานอ่ะ มันรู้สึกว่ากินแล้วมัน healthy เลย ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนแบบว่ากลัวหวานเนี่ยกินอันเนี้ยเขาจะรู้สึกเลยว่าเนี่ยสร้างมาเพื่อฉันอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ขมจนขนาดว่าคนที่แบบว่าชอบรับประทานหวานจะกินไม่ได้นะคะ คือคนที่ชอบกินหวานเนี่ยมากินก็ยังกินได้อร่อยนะ เพราะว่ามันเข้มข้นมากนะคะ เอาตรงๆไม่เคยเจออะไรที่เป็นรสชาติประมาณนี้เลยอ่ะ อยากให้เพื่อนๆเอาไปลองทำดูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำขายนะบอกเลยว่าคุณจะเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นกว่าร้านอื่นอย่างแน่นอน เพราะว่าเราไม่เคยเจอจริงๆนะสำหรับโกโก้สูตรนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของต้นทุนกันดีกว่านะคะว่าเข้มข้นขนาดนี้แล้วต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ค่ะ
สำหรับต้นทุนรวมทั้งหมดเลยนะครับ จะอยู่ที่ 163 บาท 14 สตางค์ครับ
ทำได้ทั้งหมดกี่ขวดคะ
วันนี้เราใส่ขวด 330 ml นะ จะใส่ได้อยู่ที่ 20 ขวดครับ
ตกต้นทุนขวดละ
ตกต้นทุนขวดละ 8 บาท 15 สตางค์ครับ
ขวดขนาดนี้นี่ไม่ใช่เล็กๆเลยนะเพื่อนๆนะเนี่ยคือขวดอ้วนด้วยนะคะเนี่ยมันเป็นแบบสี่เหลี่ยมตันเท่ากันทุกด้านนะไม่ใช่สี่เหลี่ยมแบนๆนะคะแค่แบบ 8-9 บาทเองอะแต่ว่าตัวราคาขวดเองอะก็ตกประมาณ2บาทกว่าๆนะคะอันนี้แล้วแต่เลยว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไปใส่ขวดแบบไหนเนาะเพราะว่าเราจะย้ำทุกคลิปเลยว่าเราจะคิดต้นทุนให้แค่เฉพาะในส่วนของวัตถุดิบที่ใช้ในการทำอาหารหรือว่าทำเครื่องดื่มชนิดนั้นๆนะคะเราจะไม่รวมพวก ค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าขวดอะไรพวกเนี้ยเพื่อนๆไปบวกกันได้เอง สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้อัตราส่วนผสมนะคะ ให้เพื่อนๆคลิกไปที่ข้างล่างคลิปนะ เราจะมีบอกอัตราส่วนผสมเอาไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีลิงก์บอกด้วยนะว่าไปที่แฟนเพจเรานะคะ ไปที่ไหนนะคะ เพราะว่าสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้รูปสวยๆเอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์นะ เพื่อนๆก็สามารถตามไปที่ Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ เราอนุญาตให้เพื่อนๆเอารูปเนี่ยไปใช้รับออเดอร์ได้ฟรีเลยนะคะ พิเศษสำหรับคนดูchannel เรา เราไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพเลยค่ะ ขอแค่เพื่อนๆมาคอมเมนต์บอกเราสักนิดนึงนะคะ ว่าขอนำรูปไปใช้แค่นั้นก็พอแล้วล่ะค่ะ รายละเอียดของต้นทุนว่ามีอะไรบ้าง เราก็จะเขียนไว้ให้ข้างใต้คลิปเช่นกันนะคะ และตอนนี้ทางเชฟแว่นนะคะ ก็ได้เปิดคอร์สสอนทำอาหารอยู่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากเข้ามาเป็นนักเรียนกับเชฟแว่นก็ติดต่อไปได้ที่แฟนเพจเช่นกันค่ะ
นี้เราทำตัว dark choco เข้มข้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเข้ามาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นคอลลาเคนโกพัส CK นะครับ ทีนี้เรามาลองชงทานกันเลยครับ เขาบอกว่า 1 ซองต่อน้ำ150 กรัมนะครับ หรือ 150 ซีซี ซึ่งขวดนี้ของเราบรรจุอยู่ที่ 330 ซีซีนะครับ แล้วก็จะใช้แค่ครึ่งหนึ่งแค่นั้นพอเนาะ วิธีการไม่ยุ่งยากครับ เขาบอกว่าละลายได้ง่ายมากเลย ให้เราเทใส่แก้วนะ นี่ครับ ก็จะเป็นผงสีขาวๆอย่างนี้เลยนะ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากนะครับ กับโกโก้ของเรานะเขย่าออกมาครับ แล้วก็เทลงไปครึ่งขวดเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยวันหนึ่งทานแค่นี้พอ 1 ซองต่อน้ำ 150 ml แล้วก็คนละลายให้เท่ากันครับถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆไม่อยากทานแบบกับน้ำนี่ก็สามารถไปทานคู่กับน้ำผลไม้ได้นมได้นะครับ แล้วก็น้ำผึ้งผสมมะนาวได้หมดเลย ใส่โยเกิร์ตก็ได้นะทำเป็นสลัดก็ได้ใส่ในซุปก็ได้นะครับ แล้วก็ละลายเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็มาลองชิมดูกันเนาะ เดี๋ยวเราแบ่งให้ตากล้องกับผู้ช่วยตากล้องคนหนึ่งชิมด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาชิมกันเลยนะครับ ก็คือนี่คือที่เราแบ่งออกมาเรียบร้อยแล้วนะ ไม่เปลี่ยนเลย รสชาติโกโก้ของเราไม่เปลี่ยนเลย เพราะตัวนี้มันเป็นแค่ตัวเสริมอาหารนะครับ แต่ว่ามันมีสรรพคุณที่ช่วยเราในหลาย ๆ เรื่องเลยนะ
พอรสชาติมันไม่เปลี่ยนเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถเอาไปใส่กับอาหารอะไรก็ได้เนาะ
ได้ครับ ซุปได้ผัดได้สลัดได้
วันนี้เรามีตากล้อง2คนนะคะ คนชิมก็เลยต้องมี2คนเนาะ มีผู้ช่วยตากล้องและ
ตากล้อง
ตากล้อง ใช่ มันไม่ได้ทำให้อาหารรสชาติเปลี่ยนเลยอะโกโก้เนี่ยก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเอาคอลลาเคนโกะเนี่ยไปใส่ในอาหารอะไรก็ได้นะที่เพื่อนๆชอบทานอยู่แล้วนะคะ มันจะทำให้อาหารที่เรารับประทานหรือว่าเครื่องดื่มที่เรารับประทานเนี่ยมีคุณค่าทางอาหารเพิ่มขึ้นเนาะก็ดีต่อสุขภาพมากขึ้นนะคะ เป็นไงคะตากล้อง
อร่อยเหมือนเดิมครับโกโก้รสชาติไม่เปลี่ยน
เนาะการันตีได้เลยนะคะว่าเอาใส่กับอะไรก็ได้นะคะ รสชาติจะไม่เปลี่ยนแปลงอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ก็ทานได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเลยเนาะอันนี้เราก็ใส่กับน้ำเย็นเลยไม่ได้ต้องไปต้ม
ใช่ครับ ไม่ต้องไปต้มแล้วที่สำคัญคือละลายได้ง่ายมากด้วย
เพราะฉะนั้นมันทำให้แบบกินง่ายเนาะ
มากเลย วันละ1ซองเท่านั้นนะครับ แค่1ซองเท่านั้น แต่ว่ามันจะช่วยบรรเทาอาการปวดข้อเข่า นิ้วล็อกข้อเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ ซึ่งเรามาดูภายในกันครับ นี่คือบรรจุภัณฑ์ของเขามานะ เป็นกล่องสวยอย่างดีเลย ซึ่งเขาบอกว่าใน1กล่องนะครับจะมี28ซองนะครับ
ถ้าเกิดว่าอยากจะลองเอาไปรับประทานดูบ้างนะคะ อยากจะหาอะไรที่ดีต่อร่างกายไม่ว่าจะรับประทานเองหรือว่าฝากผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ เดี๋ยวเราใส่ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ข้างใต้คลิปนะคะ
Okay.
หรือถ้าเกิดว่าใครชอบทานอยู่แล้วก็คอมเมนต์บอกเราได้ค่ะ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้เราทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รับกี่ขวดดีจ๊ะ
เหมาหมดฮะ